สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะ สาธิตการใช้แบบฟอร์ม คำร้องมาตรา ยี่สิบสาม นะครับ เมื่อเช้าพี่แอ๊กไลน์มาบอกว่าไม่สามารถแก้ไขได้ สมมุติว่าตรงนี้คือส่วนที่เราพิมพ์ไปก่อนแล้วนะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่า แบบฟอร์มนี้แก้ไขไม่ได้นะครับ ส่วนที่แก้ไขไม่ได้ก็คือส่วนที่ ไม่มีพื้นสีเทาเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบฟอร์มตายตัวผมจะล็อกเอาไว้นะครับ เพื่อป้องป้องกันการ ไปลบหรือว่าไปทำให้มันคลาดเคลื่อนนะครับ ส่วนที่แก้ไขได้ก็คือและสามารถพิมพ์เข้าไปคือส่วนที่เราเห็นเป็นพื้นที่สีเทาๆตรงนี้นะครับ ที่เหมือนเป็นแดรก สีเทาๆตรงนี้ สมมติว่าตรงนี้ ถ้าเราพิมพ์แล้วเวลาเราคลิกเข้าไป มันก็จะมี cursor ปรากฏนะครับ แต่ถ้าส่วนที่ยังไม่มีการพิมพ์พอเราพิมพ์เข้าไปเราคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็น เป็นแรกพื้นสีน้ำเงินอ่อนๆนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจเวลาเราแรกเข้าไปมันเป็นพื้นสีน้ำเงินอ่อนแล้วก็พิมพ์เลยครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราครับ เช่นเดือนวันเดือนปีเกิด ก็พิมพ์เป็นพศเข้าไปเลยครับ สองพันห้าร้อย ยี่สิบสาม อา ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ แล้วเวลาพิมพ์เสร็จเราไม่จำเป็นต้องมาเพื่อความรวดเร็ว เราไม่จำเป็นต้องมาคลิก เมาส์ แบบนี้นะครับ สมมุติว่าอยู่ตรงนี้ เราไม่จำเป็นต้องมาคลิก เราแค่กด แท็บ เอามือไปกดปุ่มแท็บซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ตำแหน่งปุ่มแท็บ ตรงนี้ครับ เวลาเรากดปุ๊บ มันก็จะขยับให้เรานะครับ แล้วก็พิมพ์ต่อได้เลยครับ สัญชาติ ไทย ครับ หรือว่าเราจะมากดปุ่ม ปุ่มลูกศร ซ้ายขวานี้ก็ได้ครับ เรา กดปุ่มขวา มันก็จะขยับให้เราดูนะครับ กดปุ่มขวาปุ๊บ มันก็จะขยับ แล้วเวลามันขยับไปตำแหน่ง ถัดไปมันก็จะ เป็นสีน้ำเงินอ่อนๆ เราก็พิมพ์ได้เลยครับ บ้านเลขที่ สิบสองนี่ครับ หรือเวลากรณีเราแก้ไขนะครับ อย่างเช่นพื้นข้างบนนี้ ตรงที่ว่าเขียนที่ ผมพิมพ์ไว้เป็นตัวสอเสือทั้งหมดนะครับ ถ้าเราต้องการแก้ไขเราก็เอาเมาส์มา คลิกข้างบนนี้ แล้วก็ลบออก ลบออกทีละตัวก็ได้นะครับ หรือว่าเราเราจะ drag เป็นสีดำลากพื้นเป็นสีน้ำเงินอ่อนๆ แล้วก็ลอง กดปุ่ม delete ก็ได้นะครับ เราเขียนว่าเขียนที่ สำนัก ทะเบียน สำนักทะเบียนอะไรก็ว่าไปนะครับ พอเราพิมพ์เสร็จปุ๊บ เราก็กดปุ่ม เวลาเรากดปุ่มถัดไปหรือว่ากดปุ่มแท็บนะครับ มันไปมันก็จะไม่ได้ไปอยู่ที่ตำแหน่งสุดท้าย แต่ว่ามันจะ drag เป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ให้ระวังด้วยนะครับ เพราะเราได้แบบนี้ปุ๊บ ถ้าเราพิมพ์ใหม่เนี่ย มันก็จะหายหมด ลองลองดูนะครับ เนี่ยเราพิมพ์ใหม่มันก็จะหายหมดนะครับ สมมติสมมุติใหม่นะครับ สมมุติว่าเราพิมพ์วันที่ผิดเราต้องการแก้ไขนะครับ อ่า แล้วก็ เราก็คลิกเข้าไปที่พื้นที่ตรงนี้ ของวันที่นี้ เราอย่าลากนะครับ พอลากปุ๊บมันจะไปหมดเลยนะครับ ให้คลิกทีเดียวนะครับ คลิกทีเดียวปุ๊บ แล้วก็ เราค่อย ใช้ ถ้าเวลาคลิกแบบนี้แล้วเราก็สามารถกดปุ่มลูกศรซึ่งมันก็จะไม่ขยับไปตำแหน่งอื่น แต่ว่ามันจะ ขยับอยู่ในพื้นที่ ที่เราต้องการแก้ไขนะครับ แล้วก็ลบ ลบแล้วก็วันที่ก็พิมพ์เข้าไป สมมติวันนี้เป็นวันที่สิบ วันที่เราเขียนคำร้องเป็นวันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดเดือน